จิตวิทยานะครับในการครองใจคนมีอีโก้ให้รักคุณแบบไม่รู้ตัวครับ คือสร้างสถานการณ์ความเสี่ยงครับในความสัมพันธ์ครับกฎข้อที่สองคือการมีภาษากายครับที่อบอุ่นครับ มันมีงานวิจัยอธิบายว่าเมื่อไรก็ตามครับที่คุณมีการโอบกอดมีการโอบไหล่คือมันเป็นมันหลั่งสารเคมีแห่งความผูกพันออกมา สามครับมันจะเป็นเทคนิคการ mirroring ครับงานวิจัยอธิบายว่าเวลาที่เรา mirror นะครับหรือว่าเป็นกระจกสะท้อนของอีกฝ่าย อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันสี่ครับคือการปล่อยให้เขาคิดถึงคุณบ้างครับสาเหตุหนึ่งนะครับที่คนหมดรักเกิดจากการที่คุณเอาชีวิตของตัวเองไปฝากไว้กับชีวิตของเขาหรือตามติดชีวิตของเขามากจนเกินไปจนอีกฝ่ายไม่มีเวลาคิดถึงคุณครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ